สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้นะเราก็จะมาพูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่า Kokomi กันนั่นเองนะครับว่ายังน่าเปิดอยู่ไหมน่าเปิดสำหรับใคร แล้วก็ไม่น่าเปิดสำหรับใคร ข้อดีข้อเสียอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมว่าเราจะต้องมาทำความรู้จักกับตัวละครอย่าง Kokomi กันก่อนดีกว่านะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะ โดยตัวละครอย่าง Kokomi นะครับเป็นตัวละครในตำแหน่ง Sub Healer กับ Sub Enabler ในตัวละครเดียวกันเนาะ Sub Enabler คืออะไร Sub Enabler ก็คือเป็น sup ที่เน้นแปะธาตุในสนาม โดยที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในสนามนั่นเองนะครับ โดย stat ที่ Kokomi ต้องการเนี่ยจะเป็นในส่วนของค่า HP เป็นหลักนะครับ แล้วก็อัตราคีเนี่ยไม่ต้องใส่อะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตัวละครอย่าง Kokomi เนี่ยมันอัตราคีติดลบนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใส่แค่เลือดก็พอแล้วกับค่าฟื้นฟูเพื่อให้กด ulti ได้บ่อยๆนะครับ แต่ว่าบิวผมอาจจะดูกากนิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ปั้น Kokomi ขนาดนั้นเนาะ ซึ่งอาวุธที่ Kokomi ใช้ก็จะเป็นในส่วนของสื่อเวทนะครับ มาดูกันในส่วนของพรสวรรค์นะครับว่าตัวละครของ Kokomi ทำอะไรได้นะ การโจมตีปกติ Kokomi ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะงั้นก็ไม่ต้องอัพเนาะ ตัวของ skill ธาตุของ Kokomi เนี่ยจะมี mechanic คล้ายๆกันกับโมนาเลยนะครับ ก็คือจะเป็นการปล่อยตัวของแมงกะพรุนออกไปกระเพื่อมน้ำอยู่กลางสนามนะครับ ซึ่งก็อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้นะครับ นี่มันจะเป็นการปล่อยแมงกะพรุนในสนามนะครับ ซึ่งระยะในการแปะน้ำเนี่ยมันไกลมากนะครับ ประมาณก็ตามที่ผมวงแล้วกันนะ ถ้านึกไม่ออกว่าวงตัวของแมงกะพรุนเมื่อกี้เนี่ยมันไกลขนาดไหนนะครับ ก็ตัวของวง Kokomi เนี่ยจะไกลประมาณวงเบนเน็ตนะครับ วง ulti ของเบนเน็ตก็คือเท่ากับวง heal ของแมงกะพรุน Kokomi เลยนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ย skill ธาตุเนี่ยนอกจากจะแปะน้ำได้ก็อย่างที่บอกเขาว่ามันสามารถ heal ได้ด้วย โดยณเลเวล 4 มันจะ heal คิดเป็น 5.5%ของพลังชีวิตสูงสุดบวก 500 หน่วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอัพไปมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเอาจากเลเวล 4 นะปัจจุบันแล้วก็ Kokomi ที่มีเลือด 30,000ประมาณ 35,000นะครับ มันจะ heal อยู่ประมาณ 3,000 กว่า ก็คือจะ heal เท่ากับในส่วนของ <laughs> ประมาณ 10%ของเลือด อ่ะ ผมตีไว้ประมาณนั้นนะครับ 10%ของเลือด ถ้าเกิดคุณอัพเป็นสักเวล 9 มันก็จะ standby อยู่ประมาณช่วงแถวๆ10%เลย แล้วก็มีบวกตรงนี้อีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณอัพไปไกล มันจะ heal แรงมากนะครับ อาจจะ heal อยู่ประมาณสัก 6-7 พันเลย ซึ่ง heal โคตรแรงนะครับ แรงแบบล้นนะฮะเพราะงั้นเนี่ยจริงๆ คุณจะอัพไปสักเวล 6 เวล 7 ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพเยอะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว heal ล้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเยอะนะครับ มันอาจจะทำให้ตัวของ Flag Ocean Heal Clam เนี่ยทำ damage มากขึ้นก็จริง แต่ว่าตัวของ flag นี้ไม่ได้มีผลต่อการเล่นจริง ๆ มากขนาดนั้นนะครับ damage ที่ได้มามันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะงั้นเนี่ยคุณสามารถเอาทรัพยากรเรซินที่แทนที่ว่าจะเอาไปอัพ Kokomi เนี่ยเอาไปอัพตัวอื่นอาจจะคุ้มกว่านะครับในมุมมองของผมเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเลเวลของตัวละครแล้วก็เลเวลของพรสวรรค์ของ Kokomi ไม่มีผลต่อการแช่แข็งนานขึ้น เพราะงั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพเยอะก็ได้นะครับส่วน ulti จะเป็นการกดแล้วก็ Kokomi เนี่ยจะทำให้การโจมตีปกติของเขาเนี่ย heal ได้ด้วยหลังจากที่กดนะการโจมตีปกติของ Kokomi จะ heal ได้ด้วยนะครับซึ่ง heal แรงพอสมควรและ heal ทั้งทีมนะครับแต่ว่า ulti ของ Kokomi เนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้สักเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ปั้นเป็นในส่วนของแบบ main DPS หรืออะไรอย่างนั้นเนาะมันจะได้ใช้จริงๆ ก็ในกรณีที่แบบว่าทีมของเราเนี่ยมันโดน damage แบบโอ้โหแรงมากๆ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเอาตัวเลือดน้อยตรงนั้นเนี่ยมายืนอยู่ในสนามนะครับ เพราะงั้นก็เอาตัวของ Kokomi เนี่ยมายืนกด ulti ในสนาม แล้วก็ตีตีตีให้เลือดตัวหลักของเราเนี่ยมันเต็มซะก่อนนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนตัวอะไรประมาณนี้ เป็นเหมือน skill ฉุกเฉินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอัพก็จะทำให้เลือดในทีมของเราเต็มไวอะไรประมาณนั้นเนาะแต่จะไม่อัพก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Kokomi ส่วนตัวผมมองว่าแค่เลเวล4ก็ heal แรงพอแล้วนะฮะ หมายถึงว่าในส่วนของพรสวรรค์นะ มาที่ตัวของ passive กันบ้างนะครับ passive ตรงนี้เนี่ยเมื่อใช้ตัวของ ulti จะทำให้ตัวของแมงกะพรุนอยู่นานขึ้นนะครับ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยตัวของแมงกะพรุนจะมี cooldown อยู่ที่ 20 วินาที แล้วก็ระยะเวลาคงอยู่ที่ 12 วินาที หมายความว่ามันจะมีเวลา 8 วินาทีในการ cooldown จริงๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะนานเกินไปสำหรับบาง rotation คุณก็จะสามารถกด ulti ของ Kokomi เพื่อ reset cooldown ของแมงกะพรุนได้ นี่คือประโยชน์ของ ulti และเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกให้คุณใส่ฟื้นฟูนะครับ เพราะว่า ulti มันมีหน้าที่แค่นี้แหละ คือกด ulti เพื่อให้แมงกะพรุนอยู่นานขึ้น อันนั้นเป็นอย่างหลักนะครับที่เราจะได้ใช้ ulti เนาะ แล้วก็ passive อีกอันหนึ่งก็คือหลังจากที่คุณกด ulti เนี่ยโบนัสความเสียหายการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีของ Kokomi จะแรงขึ้นนะครับ ก็คือง่ายๆก็คือมันเป็นpassive ที่ทำให้ Kokomi ตีแรงขึ้นในส่วนตอนที่กด ulti นั่นเอง แต่ว่าแน่นอนเขาบอกว่าตัวละครของ Kokomi มันติด cri ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น DPS ที่แรงขนาดนั้น ยกเว้นว่าคุณจะมีกลุ่มดาว แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะกด Kokomi มาเพื่อ heal อย่างเดียวไม่ต้องเปิดกลุ่มดาวนะครับ มัน heal แบบมันโกงแต่C0แล้วถ้าเอาแค่เรื่อง heal แต่ถ้าเกิดคุณจะเปิดมาเป็น DPS เปิดกลุ่มดาวก็ไม่ได้แย่ครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ ทีนี้เรามาฟังข้อดีข้อเสียของ Kokomi กันดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างแล้วก็มีข้อเสียอะไรบ้างนะครับข้อดีของ Kokomi คือณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวละครตัวไหนที่ heal ดีไปกว่า Kokomi แล้วนะครับนี่คือตัวละครที่ heal ดีที่สุดในเกมณปัจจุบันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการ heal บอกเลยตัวละครตัวนี้รับจบนะครับมัน heal แรงจริง ๆ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของการแปะธาตุน้ำที่แปะได้ดีมากๆนะครับเรียกได้ว่าอาจจะดีที่สุดในเกมแล้วก็ได้ เพราะว่าทั้งเป้าหมายเดี่ยวแล้วก็เป้าหมายหมู่เนี่ย Kokomi สามารถตอบโจทย์ทั้ง 2 เลยเนื่องจากแมงกะพรุนของเขาแปะน้ำค่อนข้างที่จะถี่พอสมควรนะครับแล้วก็แปะน้ำเป็นวงกว้างด้วย เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะโอเค ระดับหนึ่งเลยนะครับ คือไม่ได้ไม่ระดับหนึ่งอะ tier SS เลยแหละในเรื่องของการแปะน้ำแล้วก็ heal นะครับ เรียกได้ว่าเป็น sup enabler แล้วก็ sup heal ที่สุดจริงๆนะครับ ทีนี้ข้อเสียของตัวละครนี้ล่ะมีอะไรบ้างนะครับ ข้อเสียข้อแรกที่ผมมองก็คือ ในกรณีที่คุณไปเจอพวก debuff ธาตุน้ำเนี่ย debuff ธาตุน้ำคือยังไง เวลาที่คุณติดธาตุน้ำนะครับ ซึ่งโคโคมิมันแปะธาตุน้ำให้ตัวเองได้เว้ยเวลาที่กดตัวของ แมงกะพรุนมาครั้งแรกนะครับ มันจะแปะธาตุน้ำให้ตัวเอง ซึ่งในบาง dungeon เนี่ยเวลาที่คุณติดธาตุน้ำมันจะทำให้ cooldown คูณ 2 หมายความว่าแมงกะพรุนเนี่ยมันจะ cooldown ทั้งหมด 40 วินาทีครับ ซึ่งมันยาวนานมากมันนานแบบว่า นานเกินไปเอางี้ดีกว่านะครับและแม้แต่ulti ก็ cooldown ทั้งหมด 18 วินาที ซึ่งถ้าคูณ 2 ไปมันก็นานใช่ไหมมันเลยเป็นข้อจำกัดตรงที่ว่าโคโคมิไม่ได้เก่งในทุกสถานการณ์ มันจะไม่เก่งในกรณีที่คุณเจอ debuff ธาตุน้ำซึ่งมักจะเจอบ่อยใน Abyss กับในส่วนของดันนะ Mondstadt นะครับมันจะมีอยู่ดันหนึ่งที่ cooldown คูณ 2 ซึ่งโคโคมิไม่ควรจะเอาไปใส่อะไรในที่แบบนั้นนะ มันค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเล่นลำบากนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีวิธีทางในการแก้ซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุณก็สามารถใส่ในส่วนของอาวุธ Sacrificial ได้อย่างที่บอกเนาะเอามา re-skill ในกรณีที่คุณติด debuff นะครับ ซึ่งอันนั้นเป็นข้อเสียของโคโคมิไหมก็ไม่ใช่นะครับ เรียกว่าอ่ะเป็นจุดบอดเรียกว่าเป็นจุดบอดนะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อหนึ่งของโคโคมิก็คือ ตัวของโคโคมิเนี่ยมันแปะน้ำในวงแบบเขาเรียกไงอ่ะก็คือความอิสระในการแปะน้ำมันไม่ดีเท่ากับตัวละครอย่างพวกซิงชิวนั่นเองอ่ะนี่คือตัวละครอย่างซิงชิวนะครับที่การแปะน้ำเนี่ยมันสามารถแปะไปทางทิศทางไหนก็ได้ ซึ่งจริงๆมันล็อกมอนด้วยนะครับคุณจะสังเกตว่ามันมีความอิสระในการแปะน้ำค่อนข้างที่จะสูง แต่ตัดมาที่ตัวของโคโคมิเนี่ยที่มันแปะน้ำแค่ตรงนี้เว้ยซึ่งถ้าเกิดว่ามอนมันแว้นมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่โดนน้ำแล้วนะครับก็คือมันจะมีช่องโหว่ในกรณีที่คุณไม่เล่นในตี้แช่แข็งนั่นเอง อันนี้เป็นข้อเสียของการแปะน้ำแบบนี้นะครับ สรุปแล้วตัวละครอย่างโคโคมิเนี่ยยังน่าเปิดอยู่ไหมน่าเปิดสำหรับใคร ส่วนตัวผมมองว่าคนที่จะเหมาะกับการเปิดโคโคมิเนี่ยจะเป็นคนที่มีตัวของพวกตี้ freeze ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ main DPS กันยูหรืออายากะนะครับ ใครมีตัวละคร1ใน 2 ตัวนี้เนี่ย คุณสามารถเอาตัวของโคโคมิไปเล่นด้วยได้ด้วยเลยนะครับ อันนี้คือในกรณีที่การยูเป็น DPS freeze นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นการยู reverse melt โคโคมิก็อาจจะไม่เหมาะอะไรประมาณนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของโคโคมิจะดูเหมาะที่สุดในกรณีที่คุณเอาไปเล่นกับอายากะนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวละครที่แปะน้ำได้ดีกว่าโมนาระดับหนึ่งเลยนะครับ คือผมตีว่าแปะน้ำดีกว่าประมาณ 30%อะและในตี้อายากะเนี่ยมันมีตัวรวบอย่างคาสึนะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงเลยเรื่องตัวของการที่มันแปะน้ำอยู่กับที่ คุณสามารถรวบมอนมาให้โดนน้ำได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันดี อันนี้คือในกรณีแรกเนาะสำหรับคนที่คิดว่าจะเปิดให้อายากะก็บอกเลยว่าน่าเปิดแน่นอนนะครับ มันเป็นตัวละครที่แปะน้ำได้ดีจริงๆ ปัจจุบันผมก็ใช้ใน Abyss นะครับ อีกตี้หนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกตี้ Hyper Bloom ตี้บูมตี้ที่มันแบบว่าเล่นกับธาตุไม้อะไรอย่างนี้โคโคมิก็น่าเปิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะน่าเปิดสำหรับคนที่อวยด้วยนะครับโคโคมิก็แน่นอนครับผมว่าหลายๆคนก็มองว่าตัวละครนี้น่ารักอะไรอย่างนี้ก็เปิดได้เลยนะครับแน่นอนว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆอยู่แล้ว จะเปิดก็ไม่ได้เสียหายอะไรต่อ ID นะครับมันอาจจะดีด้วยซ้ำที่คุณมีตัว heal ที่ดีขนาดนี้ เพราะว่าในบางกรณีเนี่ยถึงแม้จงลี่จะเป็นคนที่คงกระพันมากๆ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยครับอบิสก็จะมีตัวของมอนที่สามารถตีทะลุโล่ได้ ในจุดนั้นเนี่ย Kokomi ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Kokomi เหมือนเป็นเหรียญ 2ด้านกับจงลี่อะไรอย่างนี้ จงลี่เป็นเหมือนด้านหัวที่ถ้าเกิดว่าเจอแค่มอนธรรมดาเนี่ยจงลี่สามารถตอบโจทย์ได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเจอมอนที่ตีทะลุโล่ Kokomi ก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ซึ่ง Kokomi เนี่ยจะตอบโจทย์ได้ครอบคลุมกว่า เพราะว่าถึงแม้จะเป็นมอนธรรมดา Kokomi ก็สามารถเอามา heal ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้ Kokomi เนี่ย ไม่สามารถช่วยคุณได้นั่นก็คือการที่ Max HP ของคุณมันต่ำนะครับผมจะยกตัวอย่างว่าสมมุติว่า Max HP ของซิงชิวเนี่ยมันสัก 17,000อะถ้าเกิดว่าคุณโดนมอนทำปฏิกิริยาธาตุใส่ทีเดียวคุณอาจจะตายได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรกดไป ซึ่งในจุดนั้นเนี่ย Kokomi ช่วยคุณไม่ได้แต่จงลี่ช่วยคุณได้อะไรประมาณนี้ มันก็เลยเป็นเหมือน เหรียญ2ด้านหรือดาบ2คมนะครับ2ตัวละครตัวนี้อะไรประมาณนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่คุณน่าจะตัดสินใจว่าจะเปิดหรือไม่นะครับผมก็เป็นแนวทางให้คุณได้เพียงเท่านี้นะครับนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่ได้เล่นตัวของ Kokomi มานะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบได้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดซับซะถ้าไม่อยากโดนเซ็กโหด
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.